ฮันนี่กราบสวัสดีคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WingGodz นั่นเองวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้ล่างนั่นเองวันนี้วันที่1นะครับผมวันนี้วันที่1พฤษภาคมนะ สำหรับใครที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็ สู้ๆนะอีกประมาณไม่ถึงอาทิตย์2อาทิตย์ใช่ไหมก็ใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับผมสำหรับเด็กๆนะ โอเค วันนี้มีกาชามาอัปเดตนะครับผมอัปเดตบอกเลยว่าตู้เนี้ยของดีนะควรเปิดนะครับผมควรหา ตู้ควรไม่ใช่ควรหาตู้ควรหาตั๋ว มาสุ่มนะครับผมอย่างน้อยขอให้ได้ทั้ง 1% นะอย่างน้อยนะอย่างน้อยไปดูนี่ ว่าเป็นยังไงโอเค let's go โอเค มาเราจะบินไปไม่ใช่ตู้นี้ไม่ใช่ตู้นี้ นี่ครับกิจกรรม แล้วจริงวันนี้มีกิจกรรมนะวันนี้มีกิจกรรมอัปเดตมานะครับผม คือกิจกรรมไม่มีอะไรมากครับแค่กดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาจะให้ของเรามานะ1 ID ได้1ครั้งนะครับผมเหมือนเดิมเลย ของกิจกรรมของทุกๆเดือนนะครับผมกิจกรรมของเดือนเดือนนี้นะได้ของมาแล้วครับผม เนี่ยง่ายมาก แค่คุยกดคุยไปเรื่อยนะครับผม ใครอยากอ่านดูได้นะ เนื้อเรื่อง quest แต่ละเดือนนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับทางทีมงานเขาคิดมาอย่างดีนะ ไปเราจะไปดูตู้ล่างกันว่า ตู้ล่างมีอะไรเข้ามาบ้าง มา โอเคถึงตู้ล่างแล้วนะครับผมตู้นี้นะที่ทุกคนรอคอยทุกเดือนทุกเดือน ว่าจะมีอะไรเข้ามาจะเหมาะกับเราไหมนู่นนี่นั่นนะครับผม ผมอยากจะบ่นนิดนึงนะผมอยากได้กาชา พวกแบบเน้นแบบถึกอะเอาแบบหนาๆเลยแบบ บวกเลือดบวก HP อะไรอย่างเงี้ยนะ บวกเลือดบวก def บวก M def คือโอเค damage ผมว่ามันเยอะนะมันมีเยอะอยากได้กาชา พวกแบบ พวกเลือดพวก def มากกว่านะ โอเคไปดูกันเลย นี่ครับกาชาไปไหนครับนี่น้องๆ รูปกาชาทำไมมันหายไปล่ะ ฮัลโหล เฮ้ย รูปหายอีหยังครับเนี่ยทำไมรูปหายอ่ะปิดเปิดเรียกคืนไม่ใช่สิ เฮ้ยทุกคนทำไมรูปมันหายล่ะ โอเคไม่เป็นไรเข้าไปดูที่รายละเอียดกันนะครับผมนี่ครับ น้องแมวไม่ใช่น้องแมวน้องฮูก เขียนอยู่สโนวีโอ นี่ครับ ทุกท่านะตีทุกธาตุไม่ใช่ทุกธาตุจะบอกว่าตีถ้าทุกธาตุมันต้องรวมพวก Ghost พวก Dark ไว้ด้วยใช่ไหมสี่ธาตุปกตินะครับผมตีแรงขึ้น 10% เลยนะย้ำนะครับว่า 10% นะครับ ก็คือโจมตีธาตุคือแรงจัดฮะนี่นะครับก็จะเป็นหัวตีแรง 10% นะ แล้วก็นี่ครับเมื่อ attribute คือการที่เหมือนกับ มันจะนับ damage รวมนะครับผมของเรานะ 10% นะ ความเสียหายจะเพิ่ม 10% บวกทุกค่าโจมตีนะครับผมที่เป็นโจมตีนะบอกเลยว่าหัวนี่ดีมากครับดีจะจัดนะควรสุ่มได้ควรเติมมากๆครับสำหรับสายเติมใครมีทุนนะครับอดหวดเลยฮะนี่เลยสามอันนี้บอกเลยว่าดีหมดเลยครับอันนี้คือบวกก็คือเจาะเวทนะครับผม 8% นะแล้วก็บวก6ได้อีก5ครับกลายเป็น 13% นะ ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยนะ บอกเลยว่าของจริงนะไม่ธรรมดาแล้วนี่ครับอันนี้ผมไปลองมาแล้ว ไปลองกับตัวเด็กผมสุ่มได้นะแล้วก็ เป็นซุปโนเด็กนะก็คือยังเอารถเข็นชนโง่ๆอยู่เลยอะ ผมชนแทบจะติดแบบติดบ่อยมากนะไอโอกาสฟรีอะ แต่นี่คือผมไม่ชัวร์กับการที่ไปใช้กับคนนะ ผมลองไปตีมอนดูอะมันติดจนน่ารำคาญเลยครับมันติดจนแบบผมแบบ ต้องถอดออกอะไม่งั้นมันฟาร์มช้านะครับผม แต่บอกเลยเป็นของที่ดีครับดีมากๆนะ3 item นี้นะบอกเลยว่าเดือนนี้ดีจัดๆนะครับผม แล้วก็นี่ครับ หูแมวใช่ไหม ใช่หูแมวไหมว้ายไม่ใช่ ต้องซ่อนก่อนใช่ครับนี่หูแมวหูแมวหูแมวนะ บวกวิท2นะครับแล้วก็บวก max HP 500นะเป็นของธรรมดานะครับกดฝากสมุดดีกว่านะ แล้วก็นี่ครับหลังครับ บวก strength 2บวก physical attack 50บวก physical attack 50นี่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่สำหรับมือใหม่ก็ เยอะอยู่นะ physical attack นะครับผม50เลยนะ บวก50เลย แล้วก็ฝากคู่มือครับฝากคู่มือเป็น ATK บวก4นะครับแล้วก็ MATK บวก4นั่นเองนะฮะประเภทหางนะครับผมอันนี้เป็นประเภทหางนะ movement บวก3นะครับผม move speed บวก3นะ ซึ่งอันนี้ก็ work เหมือนกันใช้ฟาร์มได้ดีนะสำหรับใครที่ พี่ move speed ผมไม่ถึงเลยนู่นนี่นั่นผมฟาร์มตามเขาไม่ทัน move speed เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราฟาร์มได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ของ drop ดีไม่ใช่แต่ของ drop ดี เขาเรียกอะไรเหมือนแบบ เราปิดมอนได้ไวขึ้นสมมติว่า คุณเดินช้า สมมติว่าคุณเดินปกติเนี่ยคุณเดินนะคุณเดินแล้วคุณเก็บช้อนเก็บอะไรก็ได้10ชิ้น กับคุณวิ่งเก็บ10ชิ้นน่ะ เก็บ10ชิ้นมันก็เก็บไวกว่าแต่ในของ แรงงานเราก็คือมันจะนับตามนาทีนะ ก็คือใน1นาทีเราวิ่งกับเราเดินอันไหนเก็บของเยอะกว่ากันคนผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะว่าทำไม move speed ถึงจำเป็นต่อการฟาร์มนะครับผม ถ้าใครมี damage เยอะแล้ว จริงๆประเภทหางใส่ ผมจำไม่ได้อะมันจะมีบวก5มันจะมีบวก 5% อยู่นะ แต่นี่ก็ใช้ได้ครับ ยังไงผมว่าทุกคนไปสุ่มก็น่าจะได้กันอยู่แล้วฮะ ไอเทมชิ้นนี้คือเป็นไอเทมเกลือที่ดีนะครับผม เป็นเกลือดีนะเนี่ยเกลือดีเกลือดีเกลือดีเลย โอเค พูดพร่ำทำเพลงมานานแล้ว เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ไปหมวดแรกกดอย่างไวเลย ขออย่างเดียวเลยนะ ไม่เอาเหมือนตู้ที่แล้วนะ ไม่เอาเหมือนตู้กลางที่แล้วนะ โอ้โห เกลือไม่ไหวนะครับคุณผู้ชม เกลือเกิน บางทีเห็นใจกันหน่อยเถอะวะ นะ เราก็แบบเราก็เป็นสายฟรีคนหนึ่งนะ โอเค ไป ลุย 30 ตัวแรกครับ แทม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  โผเป็นไง ผมบอกแล้วเห็นไหม แม่งเฮ้ยมึงโผล่มาให้กูอันแรกเลยอีเวน ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ทุกคนได้แน่นอนครับ ก็ไม่ได้อยากได้ไวขนาดนั้นไหมอีเวนโอเค ไป ลุย อันที่สองจัดไปเรามี10 ครั้งนะ วันนี้เรามี10 ครั้งเลย เฮ้ย อันนี้ ดีอยู่ อันนี้ดีอยู่ นี่เป็นไง จาก31เลยนะ จาก31ขึ้นมา 6% เลยนะ นี่เป็นไง ต่อไปต้องอันนี้ละ ต่อไปต้องอันนี้ละ จริงๆ อันนี้มาก็เกลือสำหรับเรานะ เพราะแบบ เราเล่น sniper อย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้นะ ค่าจอเกาะนะครับผม ไป ชิ้นต่อไป ชิ้นที่3เลยไหม ไม่ได้นับเลยอะ ลุย
Hello there.
เป้ง ชิ้นที่2ไอ้เวน ผมแบบ ผมกดต่อดีวะ เหมือนมันน่าจะกดเนี่ย เราน่าจะไปกดแบบตู้ที่แบบมัน snipe นะ ของ snipe นะ จริงอันนี้ก็ดีครับ ดีจริงๆฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีมากๆด้วย นี่ครับเป็น โอ้ยนนโอ้โห ไม่ไหวว่ะแชท ผมต้องกดว่ะ ผมจะเอาให้ได้เลย จริงๆ ผมต้องมีว่ะ อันเนี้ย เฮ้ย โอ้โห หูแมวมาทำไมก่อน หูแม่เลยหูฮูกเนี่ยช่างมันเฮ้ยตุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับนี่เป็นไง สูตรนี้บอกเลยตู้มันยังไม่ทันตั้งตัว กดออก พี่ครับ ผม sniper ครับ ไม่ใช่ gunslinger นะ ไม่ต้องมาครับ Sky Hunter ครับ ไม่ต้องมาครับ ผมจะธนูยิงครับ ไม่ได้ใช้ปืนยิงอะ ไป กดตัวต่อไป ปะเพง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ผมต้องการกำลังใจจริงๆแล้ว มาทำไมอ่ะ นี่ก็ได้อ่ะ ไอ้นี่ก็ได้ ไม่หวังแล้ว อันบนสุด จริง อันนี้แหละ ขอบวก6อ่ะ ขอแค่บวก 6% เอ้ย ไม่ใช่ 6% บวกแค่6แต้มพอ ปุ๊บงานที่3แล้ว โอ้ย นี่ไงกดผู้ภาพ กดผู้ภาพ กดผู้ภาพ ผมเพลง ชีวิตคนเรานะฉันนะ แบบเราก็เก็บหอมรอมริบ พยายามเก็บตั๋วฟ้าที่ GM แจกมานู่นนี่นั่นนะ แล้วก็แบบ เศร้าอ่ะเศร้าใจว่ะแชทเศร้าใจก็กดแม่งไปดิรออะไรล่ะกลัวที่ไหนล่ะครับก็โผล่มาดิฮะ คลิปนี้ผมถอนหายใจไปกี่ครั้งแล้วแชท40 ตัว เราพอก่อน ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดแล้ว ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดแล้วทุกคน เรามีอันไหนนะเรามีอันนี้มีอันนี้ที่ซ้ำ ก็มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ โอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคเรามีอันนี้ที่ซ้ำใช่ไหมทุกคน กดย่อยแม่งมาเลย เสียงผมเศร้าไหมเนี่ยผมมีอยู่4 ชิ้นเนี่ยทุกคน แม้แต่อันนี้มันยังไม่ออกเลย เนี่ยแม้แต่อันนี้มันยังไม่ออกเลยทุกคน ร้องไห้แล้วกดไปดินี่คือสูตรทุกคน มันต้องเห็นใจเราบ้าง เห็น ผมเศร้าอ่ะผมเศร้าจริงๆนะเนี่ย จะหมดแล้วทุกคน เหลือ40 ตัวกดได้1 ทีอ่ะ กดแม่งไปเถอะจบ จะได้ปิดคลิปสักที มาย้ำใจตั้งแต่หัวคลิปยันท้ายคลิป มึงจะรักกูไปไหนเนี่ยฮะ ยัง ไม่ใช่ยังโอมนะทุกคน ยัง Messenger นี่เป็นไง เดี๋ยวนี้ยังโอมเขาทำ Messenger แล้วเหรอ ทุกคนผมโดนแกงอ่ะ ย่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ10จะย่อยไหมวะย่อยไปเถอะ ย่อยแม่งเลย งงหงิดวะหอมงงหงิด <laughs> เฮ้ย นี่นะครับ ลืมบอกนะเป็น2 ไอเทมนะครับผมที่ ได้จากกิจกรรมมาเปิดแล้วจะสุ่มของข้างในนี้นะอันนี้คือเราจะได้รับเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่สุ่มนะแต่อันนี้จะเป็นสุ่มนะครับผมแบบสุ่มนะก็จะมี Gold Medal ก็จะมี Smooth Rune Stone Oracle Dust นะครับผม Oracle Crystal แล้วก็ Playing Card Pack นะ แล้วก็ Sea of Metalla นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าอย่างเศร้าเลยว่ะทุกคน10 ที ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อยากได้ของฟรีอ่ะแล้วก็มันก็ยังไม่ให้ผมเลยอ่ะ ไม่เป็นไร สู้ต่อไปครับทุกคน ไป สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมต้องการกำลังใจมากเลยนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า